คุณมาดูเห็นไหมตัวมันไม่เหมือนเพื่อน
เออเผื่อใครจะเข้าชีว่าค
แล้วคุณดู creeper คุณดู creeper
วามจริง
คุณดู creeper มันไม่เหมือนตัว
คน มันก็ตัวที่เราเห็นได้เลยวันนั้นใช่ไหมได้เหรอ
ไม่ใช่
ก่อนไป
มันมาเยอะจังใคร
ดูมันชัดๆก่อน
ไปบ้านปลวกหน่อยพาไปบ้านปลวกหน่อย
มีทีผู้ช่วย
เออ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 
ตายแน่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 
เออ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 
บ้านแล้วเริ่มมือ
เออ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 
บ้านแล้วเริ่มสลายแล้วเริ่มสลายแล้ว
ได้ได้ได้
ผู้ช่วยมันถึงเวลาแล้วนะบ้านนี้
ไป นะ
เฮ้ยผมคิดถึงมันมาก
เดี๋ยว มาบ้านปลวกก่อนมาบ้านปลวกก่อน
เฮ้ยเตียงเลยลืมเอาเตียงเลย
มาเร็ว เออนั่นแหละมาไปชมวิวหน่อยในครั้งสุดท้ายอย่าหลงนะ บ้านปลวกไม่ค่อยหลงหรอก เจอปวกสาสร้างตั้งหลาย
เฮ้ย
ชื่อ
ตกใจ นอนเลยดีนะเนี่ย
ดี
ผู้ช่วย จะเวลานอนแล้วแหละมานอนเร็วมานอนนอนนอน
เออ นอนได้เหรอ
คุณนอนเลยก็ได้นอนแบบของคุณเลย
นอนในรูตัวเองเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยว
<coughs> เออตายแน่ผม
เอาเตียงหายมานี่
หรือว่านอนไม่ตรงนี้
นอนไม่ได้รูนี้
เออน่าสนใจน่าเสียใจอ่ะ
เตียงหาย
คุณเตรียมของมาใช่ไหม
โอ้ยเหล็กเกิน
ใช่ใช่เนี่ยสายจะต้องย้ายบ้านนะคนนะ
เออ
มันเหล็กมากเลยตอนเนี้ยเราเริ่มไม่ไหวแล้วกับสถานที่นี้
มาดูก่อนมาเดี๋ยวไปนอน
ไม่ช่วย เห็นขนกวางนั่นไหมขนแกะนั่นไหม
อืม
ขุดแล้วก็นอนเลยนะเดี๋ยวมันเกิดตามไปตรงนั้น เดี๋ยวผมไปสมทบเอง
วะตัวอะไร ขุดอะไร
ขุดบล็อกให้คุณอยู่นั่นแหละ
ทำไม
ไปนอนดิ นอนบนนั้นแหละ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะออกไม่ได้
เตียงหายไปไหนนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวปวก ตีดินตีดินตีดินดึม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 ตีดินตีดินตีดินดึมดึมตอนนี้ปวดยังอยู่ในบ้านกระจกอยู่
เร็วๆสิ ขุดจะขุดทำไรบ้านก็ได้นะ มันก็เริ่มเช้าเนี่ย
แต่ปวกจะนอนได้จริงเหรอปวกอยู่ข้างนอกแล้ว
เริ่มเช้าเนี่ย
ก็เตียง
ดีเพื่อ
ก็นอนยาก
โอเคเดี๋ยวแล้วอ๋อ เนี่ยก็เดินยังไงยังไงสักหน่อยก็ได้พักอะ พักเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ยพักไปนอนจิตผิดด้วยในเช้านาน
ตัวเรามีอะไรพี่เอฟเฟกต์
โอ้โห มันอยู่บนตัวเลย
<laughs> เรียบร้อย
แก
เฮ้ยตายเลย
มันมาดมขาปัว
เรียบร้อยคุณไม่ จะตาขาดแล้ว
มันไม่เช้าทีละ
เออนะ
วิจิ
โอ้โห เกือบแล้ว
เอามันไปนอนเตียงปวกแท้นะ
เฮ้ย ที่นอนที่นอน
โดดลงไปสายหายอยู่หาย
เออ
เกลียดได้แก่เน่า
เออตายเลย
มันแหลกเกินนะ
โหเหล็กมากโคตรเหล็กเลย
โคตรแหลกอ่ะใช่ปะ
เออขุดไปเลยไปเลย
เตียงแกะไม่ได้ ผมยังเก็บเตียงไม่ได้เลยคุณ
คุณช่วยเอาเตียงในบ้านได้ไหม ไม่ต้องละเออเตียงผมทำพังมาแล้ว เดี๋ยวค่อย
ช่างโอเคได้เตียงละ
หาคนแก่มาก็ได้ไปแล้วไปแล้ว
ไป ซาฮาฮาลาลาลาช่างมัน
ผมตายอ่ะ และผมขูดเทียงแล้วผมมาเกิดจุดเกิดที่เราเพิ่งเริ่มต้นวันแรกอ่ะได้ไหม จุดเกิดที่เราเริ่มต้นวันแรกอ่ะ
เดี๋ยวปวกคุณออกเดินทางกันหาหมู่บ้านไหม
เออเนี่ยเราเคยเจอจำได้อยู่แถวนี้
ปวกตามรังผึ้งมาเพราะรังผึ้งมันจีเขา
แยกกันไง
รังผึ้งมันจะมีหมู่บ้านอยู่ปวก
แยก
นั่นแหละปวกกำลังมาทางสกุระเหมือนกันนั่นแหละปวกอะ
จำได้ว่าคุณเคยเจอใช่ไหม
ใช่เคยเจอ สุกุระอันเก่า แต่ไม่รู้สุกุระเฟร
คุณเอาไดมอนด์มาเท่าไหร่อ่ะ
เลมอนออกมา มันมีประมาณเยอะแหละ
เยอะแหละเออ
เยอะ
เยอะหลายๆกอง ก็ถือว่าดีอย่างนั้นเราก็ไม่มี
16
อุปกรณ์คร่าวๆก็ไม่ขาดเท่าไหร่
16 19 นี่แหละ16 19 15นี่แหละ 3
ก็แสดงยังมีจำกัดเยอะเลยโอเค
วิถ้ำ
นั่นแหละต้องรีบหาของเฮ้ยเจอแล้วพึ่งเจอแล้วพึ่ง
นี่ คือนั่นแหละ
ที่คุณบอกว่า
คุณตามรังผึ้งไปนะรังผึ้งหันไปทางไหนคุณต้องไปทางนั้นนะ
มันมีท้ายทางอ่ะโคตรเยอะเลย
อุ้ยอันนี้ใครมามาร์กไว้เนี่ย โคตรเท่ น้องๆ